เอาง่ายๆเลยนะค่าจูนเนี่ยอย่างรุ่นนี้เมื่อกี้ถามมาเนี่ยเอาแบบไร้จูนเลยนะ 9,900 ก็ทำได้ดีเซลเนี่ยแรงม้ามันไม่เยอะนะแต่แรงบิดขึ้น100แน่นอนเฮ้ยเดี๋ยวใส่เต็มข้อก็หลับมาก็ตัวใครตัวมันแค่นั้นเองง่ายๆ ไอ้ downpipe ไหวจูนไม่จูนดีเซลไม่จูนเนี่ย เลิกใส่แค่นี้ มันจะลั่นสักแค่ไหนลองฟังเสียง ก็ดื้อบอกผมขอลองก่อนอย่าได้เงียบเงียบพอไหมแล้วมึง เนี่ยอันเนี้ยบอกเลยนะดีเซลสายเงียบนะครับเพราะนั้นนะผมแนะนำนะใครที่ใช้ F30 ตัวดีเซลเนี่ย ไปต่อครับ กลางสักนิด downpipe สักหน่อยนะ แล้วก็จูนซึ่งรุ่นนี้ AZC จูนไม่แพงนะหลักพันก็ทำได้หมื่นนิดๆก็แรงแล้วมาเลือกเอาตาม stage นะครับนะอันนี้ฝากเลยฝากเลยนะ เอา แล้วบอกให้ทำไม่ทำเลยเห็นไหมทำท่อเสียงเบาก็ไม่เอาอยากได้ดังๆอ่ะ ดังพอยังวันนี้ อ้าวดังเกินอีกเงียบก็ไม่เอาดังก็ไม่เอาดังเกินอะไร ก็มึงบอกอย่าได้เสียงแว้นๆซิ่งซิ่ง กูรู้อยู่แล้วกูรู้อยู่แล้ว
จะเป็นลม
เบิ้ลอย่างเมื่อกี้เบิ้ลฟังเป็นไงอ่ะเดี๋ยวกูเบิ้ลให้ฟัง
เวียนหัวเลย
โธ่เฟี้ยวเลย บอกแล้วเดี๋ยวจูนใหม่ด้วยเก็บตังค์จูนใหม่ด้วย นะ ทำไปอุ้ยเงียบจังพี่ ทำเงียบๆไปครับ ทำเงียบๆก็บอกว่าเงียบจังเลยพี่ วันนี้บอกอย่าได้ดังๆกูจัดให้ดังๆอุ้ยดังจัง ไม่รู้จักคำว่าพอดีนะเดี๋ยวจูนใหม่เสียเงินอีก ทีหลังทำรถทำทีเดียวครับ จะเอาอะไรคิดดีๆตั้งแต่วันแรกที่มาทำอยากได้ท่อเสียงแบบไหนบอกให้ชัดเจนอยากให้จูนแบบไหนอันนี้ควันดำด้วยไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่ดำ
ฮะ อ้าวเสียงมาขนาดนี้แล้วออนิวแล้ว
ไม่ดำ
มันต้องแถมควันดำด้วยอ้าวควันดำไม่เอาอีก ไม่ดำก็ไม่เฟี้ยวอยู่วะ คือจริงๆวันนี้ไม่มีอะไรนะครับคราวที่แล้วเนี่ยทำท่อนะครับสำหรับดีเซลเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่า รถดีเซลเนี่ยเวลาที่ทำท่อแบบไม่เยอะเสียงจะไม่ออกเลยนะครับเสียงจะค่อนข้างเงียบหนึ่งมันมีเทอร์โบนะครับเทอร์โบเนี่ยมันเก็บเสียงในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับเนี่ยพอเราทำแล้วก็ตัว catalytic ของเขาเนี่ยมันจะมีระบบอะไรซึ่งค่อนข้างซับซ้อนมันก็จะเป็นตัวกักเสียงค่อนข้างเยอะทีนี้ ถ้าเราจะจูนแรงม้าสูงๆนะครับเราก็ต้องเอา catalytic ออกนี่แหละคือถ้าเป็นรถสมัยก่อนก็จะเป็น header นะครับแต่ปัจจุบันพอเป็นรถแบบนี้ลูก cat ที่เราเอาออกเนี่ยเปลี่ยนใหม่เข้าไปเนี่ยคือเขาเรียกตัวแทน cat นี่แหละเขาก็จะเรียก downpipe นะครับมันจะมี downpipe มี front pipe นะครับอย่างเงี้ย เปลี่ยนก็คือเอา catalytic ออกแค่นั้นแหละถ้าเราอยู่เมืองนอก เขาก็จะมี catalytic ซิ่งกี่เซลล์กี่เซลล์ก็ว่ากันไปแต่บ้านเราเนี่ยกฎหมายเนี่ยเข้มงวดมาก ไม่ใส่แม่งเลยดีกว่า ยิ่งโล่งยิ่งแรงเพราะว่ารถมีเทอร์โบนะครับถ้าเป็น NA ก็จะคนละศาสตร์นะแต่ถ้าเป็นเทอร์โบเนี่ย ก็โล่งไว้แล้วก็จูนเข้าไปแค่นั้นเองจบเอา cat ออกเพื่อให้จูนได้แรงม้ามากกว่ามากขึ้นกว่ารถที่มี cat บังอยู่นะครับ เอาง่ายๆเลยนะค่าจูนเนี่ยอย่างรุ่นนี้เมื่อกี้ถามมาเนี่ยเอาแบบไร้จูนเลยนะ 9,900 ก็ทำได้แต่ถ้าไปใส่เต็มระบบเนี่ยก็ 15,000 ก็ทำได้แล้วสำหรับรุ่นนี้นะครับก็ปรึกษากันได้ว่าจะไปแค่ไหนคือต้องเข้าใจนะหนึ่งรถปีลึก สองเป็นรถยุโรปความรับผิดชอบมันสูงถ้าคุณคุยง่ายๆเอาแรงม้าแค่นี้ไม่เค้นเยอะความเสียหายไม่ต้องมานั่งรับผิดชอบกัน 8-9 พันผมก็ทำได้แต่ถ้าคุณจะเอาแรงม้าสูงๆนะครับเครื่องคุณสมบูรณ์หรือเปล่าความรับผิดชอบอยู่แค่ไหนก็คุยกันที่ 15,000ต้องบอกแบบนี้ต้องบอกแบบนี้
มาแล้วเย็นเย็น
อยากกลับเดิมทำได้ไหมครับอยากกลับเดิมก็เอาของผมออกเอาของเดิมใส่ก็แค่นั้นเองหรือถ้าอยากจะให้ปรับเรื่องของเสียงคุณก็สามารถมาเลือกหม้อพักแล้วทีนี้ก็จะมาเลือกแล้วหม้อพักสูตรไหนเสียงแบบไหนอั้นไปโล่งไปก็ค่อยมาดูกันตามแรงม้าตามเสียงที่อยากได้ครับนะครับแต่อย่างที่บอกดีเซลนะครับโล่งเมื่อไหร่ วิญญาณออนิวเข้าสิง ค่าใช้จ่ายเนี่ยต้องบอกแบบนี้ ทำท่อดีเซลอ่ะไม่แพง ยิงทรงยิงสดเนี่ย10,000 กว่าบาท ถ้าทำแบบห่วยๆเลยนะเอาแป๊บมาเชื่อมต่อตรงหลักพันก็ทำได้นะครับแต่ถ้าชอบงานสวยๆอย่างเงี้ยเริ่มต้นเนี่ยก็หมื่นนิดๆไล่ไปจนถึง 20,000 กว่า 30,000 กว่าไม่แพงดีเซลทำง่ายนะครับตัว catalytic ไอตัว downpipe ก็มีตั้งแต่หลักพันจนถึงหมื่นกว่าบาทไม่แพงอยู่ที่ความงดงามอยู่ที่ฝีมืออยู่ที่สูตรส่วนค่าจูนดีเซล F30 นี่ก็ยิ่งถูกเข้าไปใหญ่เลย 15,000 ก็ทำได้ 9,000 ก็มีแล้วแต่เลยว่าจะไปเลเวลไหนแพงสุดๆก็ไม่เกิน 20,000 ประมาณนี้ดีเซลทำง่ายครับสำหรับ F30 ไม่แพงแล้วนะครับแพงใครจะทำอ่ะตอนนี้รถเก่าปีแล้วดีเซลอ่ะแรงม้ามันไม่เยอะนะแต่แรงบิดขึ้น100แน่นอน แรงบิด100แน่นอนเดี๋ยวรอชมดีกว่า เดี๋ยวใส่ให้เต็มข้อ
ไปงานข้อมาข้างนอก
เฮ้ยเดี๋ยวใส่ให้เต็มข้อ